สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามแจ๋วเนาะค่ะมื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศในที่ทำงานของเฮาเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งว่าเชฟลุงกับเชฟเฟิร์นสิเฮ็ดอิหยังให้เฮากินตอนเช้าก่อนเริ่มงานเนาะค่ะเนาะตามมาเบิ่งจ้า ทำอะไรกินคะเชฟเฟิร์น
น้ำพริกอ่องจ้า
วันนี้อาหารเหนือ
อาหารเหนือใช่ไหมคะสูตรไหนล่ะคะ
สูตรสาวลำปางจ้า
สาวลำปางคนโก้ หนากระบ่ให้ทายได้พี่น้องว่าหน้าข่อยบ่งามว่าซั่นเนี่ยให้ทายหน้าอยู่บ่อนุญาตบ่เนี่ย
ไหนหน้าพี่ลุงเหรอ
พี่รุ่งสวยงาม
คือหัวเราะแล้ว หน้าพี่ลุงนี่แหละงามที่สุดแล้ว
ถูกต้องค่ะพี่ลุง
ธรรมชาติสุด
พี่ลุงสวยแบบไทยแท้เลย
ขนาดตื่นมายังงามเลยพี่ดูคนเรา
เอ้า เขาจะขายไอ้นี่โอ้จริงๆเลย อันนี้พี่น้องขอสิให้เบิ่งบรรยากาศด้วยค่ะอยู่ที่ทำงานอบอุ่นอีหลีค่ะพี่น้อง
พี่ก็งงกับตัวเองเป่งเลย
เนาะ ทำไมสวยอย่างนี้เนาะ
เออ
ดูเชฟลุงโอ้ยผิว
อันนี้ผัดไส้ปอเปี๊ยะค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มีงานให้ทำอีกแล้วมาดามแจ๋วอ่ะ
โอ้ยไทยตะข่อยพัดปะเปีย
ห่ อปอเปี๊ยะไปเลยวันนี้
โอ้ยทำบาปทำกรรมข่อยแท้พี่น้องข่อยนี่เป็นสารพัด everything เลยเนาะเฮ็ดบ่ทุกอย่างแหม
ใช่มาดามแจ๋วเตรียม บ่ายนี้
บ่ายนี้บ่ได้นอนอีกแล้วพี่น้องงานหลายค่ะ
ปกตินอนนอนเนาะ ปกติก็เห็น ทำคลิปอยู่
บ่ได้ทำคลิปเฝ้าหมู่พี่ลูกเขาเอิ้นว่าเฝ้าหมู่น้ำพริกอ่องสูตรทางเหนือนะคะทางเหนือทางเหนือ เห็นบ่พี่น้องเป็นตากินเนาะค่ะเนาะ ลอเรนโซ หันมาสวัสดีญาติพี่น้องหน่อย Salut bonjour เอาทั้งสอง ทั้ง salut ทั้ง bonjour เลยค่ะ เอาบรรยากาศจุฬานพนักงานเตรียมของยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกับข้าวให้พนักงานกิน มาดามแจ๋วก็ถ่ายคลิปนำพร้อมแล้วก็เฮ็ดเวียกไปนำพร้อมเนาะเป็นแจ๋วไปนำพร้อมพี่น้อง ครัวเล็กๆของเรานะคะ แต่ว่าเต็มไปด้วยของอร่อยนะคะ พี่น้องจ๋า เนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครัวน้อยๆนะพี่น้องหาเงินให้เจ้านายได้หลายๆเจ้านายได้นอนตีพุงอยู่บาท ข่อยสิขาย ไอ้น้ำพริกอ่องหรือข่อยสิมาจมให้เจ้านายบุนี่ มาเหมือนเนาะพี่น้องมื้อนี้สิมาได้มาจวดนำกันอีกแล้วค่ะ บรรยากาศที่ทำงานเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งข้างนอก นี่ที่ข้างนอกเฮาก็ได้เนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังให้เบิ่งพี่น้องช่วงนี้งานหลายละโตบ่ได้ไปไสเนาะค่ะเนาะก็เลยถ่ายบรรยากาศอยู่ร้านมาให้เบิ่งบรรยากาศที่ทำงานเนาะ ข้างนอกร้านนำก็หกๆเนี่ยมาดามแจ๋วเพิ่นได้เวียกได้งานมื้อนี้ ได้อยู่ 2-3 อย่างเนาะทำความสะอาดแล้วก็ปูโต๊ะข้างนอกเนาะพี่น้อง อันนี้อ้าวมีนกน้อยมาจิ๊บจิ๊บโอ้ยไปแล้วพุ่น ย่านข่อย นี่ก็โต๊ะข้างนอกเฮาเนาะค่ะเนาะผ้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยแหละพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกเฮาเนาะค่ะเนาะ อ่ะเห็นพี่ลุงมาเก็บมะ
มาพี่เก็บให้มา
เออพี่ลุงเก็บให้เหรอ อ่ะ ลุงเก็บให้ โอเค เก็บผักเด้อพี่น้องเด้อนี่เชฟลุงของเฮากำลังเก็บเนาะ เพิ่นเป็นผู้ปลูกแล้วเพิ่นก็เก็บเองพี่น้องเบิ่ง ฟินบ่พี่น้อง
ฟินฟินค่ะ
อือหือฟินเนาะ
และ และอร่อยมันกรอบกว่าที่เราไปซื้อกินดิ
ใช่แล้วมันปลอดสารด้วยเนาะ
ถูกต้องแล้วครับ
พี่เฟิร์นว่าไหม
ค่ะ
อือหือ
ดูไปแมงลัก
อืมงามเนาะ
แมงลักกะเพรานะคะสวยงาม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากินแกงไก่เนาะแมงลักเนาะ
อืม อืม อยากเก็บเห็ดไว้ใส่เนาะใส่ใบพะอีตูเนาะ
อันนี้ก้านยังน้อย แกงเห็ดแต่แล้วมันที่แล้วแกงไม่เห็นมีใครกินจ้า
อืม ไม่แบบว่าเก็บเอาไปเห็ดไปเก็บเอาอะนะมันยังไม่เกิดนี่ฝนตกมามันจะเกิดบ่ฮะ
อ๋อ น่าจะมีนะพี่เห็นเขาไปเก็บกันที่สวีเดน
โอ้ประเทศอื่นมันขึ้นแล้วสวิตมันแห้งฝนมันตกเนาะ
สวีก็น่าจะขึ้นอยู่จ้ะ กอนี้โอ้โห
พี่ลุงทำอะไรกินวันนี้ทำไมเก็บเดี๋ยวผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งใส่หมูสับผัดพริก
โอ
หมูสับใส่ผักบุ้ง
้ โห จะแซ่บอีกแล้ว พี่เฟิร์นเห็ดหยังพี่เฟิร์นเห็ดน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องค่ะ
ฟ้าหลับปากข่อยอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นน่ะเพิ่นฟินหลายเนาะพี่น้อง
หลายเนาะ
ปลูกในกระถางนั่นนี่พี่น้องเบิ่ง พี่ลุงปลูกกี่กระถางผักบุ้งนี่
สองกระถาง
สองเอ้ยกระถางนู้นกินไปแล้วกระถางแรกใช่ไหม
เออ รอบแรกอะ
สามกระถางนี่
รอบแรกเสียดายพี่ไม่ได้เก็บไว้ให้มันขึ้นต่อนะ
อุ้ยดูอยู่มันขึ้นมาใหม่พี่ลุงตัดแล้วเออ
ใช่ มันขึ้นใหม่ไงรอบที่แล้ว
อ๋อตัดแล้วมันก็ขึ้นข้างๆด้วยบ่
รอบที่แล้วพี่ไม่ได้เก็บไว้พี่ถอดรากเลยเสียดายจัง
อ๋ออันนี้เห็นไหมเนี่ยมันขึ้นรอบเนาะ
เออขึ้น
อันนี้ อ๋ออันนี้มันขึ้นรอบสองแล้วเนี่ยพี่น้อง
ต้นน้อยๆมันก็ขึ้นมาใหม่จ้ะ
โมโช
เห็นที่สาวซอปลูกไหมล่ะเขาปล่อยให้สูงอ่ะอุ้ยอุ้ย
เออ เออโอ้ตายเลยญาติข่อย
เขาปล่อยให้สูงอ่ะต้น
อันนั้นเขาปลูกกระดินเนาะ
ก้านใหญ่อย่างเงี้ย
เออ
เขาปลูกแต่เขาไม่ได้ปลูกในกระถางไง
เออ
ก้านมันก็เลยใหญ่ของเรา
เออแต่อันนี้ก็ฟินอยู่นะ
ฟิน
อือฟินหมดเลยเนาะอะไรที่เราปลูกเนาะ
อันนี้เหลือไว้ให้มันโตแล้วหน่อยเนาะ
อยู่ต่างประเทศก็ยังสิเด้อพี่น้องเด้อมึงเนี่ย
อืมงามงาม
ได้กินอยู่นี่อือฮึ
โอ้ยได้จานใหญ่ๆแล้วแหละช้า
อุ้ยอันนั้นอันใหญ่เลยน่ะอืมเห็นบ่ อือ หนูอันซ่อนผักอันนั้นผักอีตูกับผักอันกะเพราพี่ลุง
เนี่ยพอ กะเพราแดงงามงามเนาะ
อืม กะเพราต้นนั้นก็ใหญ่อยู่ด้วยที่พี่ลุงไปเก็บไว้น่ะ
เนี่ยพี่จะเก็บไว้เก็บไว้
อุ้ยผักอีตูผุ่นก็มีอีก พูดน่ะฟังพูดเนี่ยอาลังมันเอาไอ้นี่มาใส่ไว้เนี่ยมันปิดผักไอ้ผักกะเพราอ่ะ
กะเพรา พี่ไม่โดนแดดเลยอ่ะหาเจ้านายไม่เอาไปสักที
อือ
เนี่ยไป
ไปเฮามาไปเฮ็ดแนวกินบ่ตาเนี่ย
เอาให้กบแห้งๆนี่ให้มันเกิดใหม่เนาะตัดให้หมดเลย
จ้ะ ตอนนี้เชฟลุงของเฮากับผัดกระเทียมเนาะพี่น้อง หอมหอมหอมสุยมาแล้ว
ใส่หมูสับ
หมูสับลงไป
สับไปต้องเยอะ เรานี่ผักมากกว่า
อืม หอมค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเตรียมของกินกันซะก่อนเนาะค่ะเนาะกับข้าวพนักงานก่อนเนาะพี่ลุงใช่ไหม
อือหือกับข้าวพนักงาน
เตรียมงาน เราเสร็จแล้วก็มาทำกับข้าวพนักงานเนาะ
น้ำมันหอย น้ำตาลนิดนึง ผงนัวนิดนึง ใส่น้ำปลาเนาะ
น้ำปลา พี่ลุงผัดแบบใส่น้ำปลานะคะหอม
โอ้ ผักจากสวนเราเมื่อกี้เนี่ย
แต่ I love you เลยพี่หนุ่ม ใช่ พริกไง เออไม่เปิดเครื่องไม่น่าล่ะ
ทอดมันหอมหอมมาหนูกินทอดมันเมื่อไหร่
เออ
ก็แค่นั้นแหละจ้าแล้วก็
อือหือ
ปรุงรสละ เดี๋ยวชิม
ได้กินเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนแล้วเนาะให้เชฟลุงพัดก่อน นี่โรเลโซกำลังทำทอดมันปลานะคะ อันนี้ให้ร้านนะคะทำของร้านนะคะทำให้ขาย หมักเรียบร้อยนะคะ เตรียมงานตอนเช้านะคะ ใกล้จะได้กินแล้วพี่น้อง หอมไปถ่ายกินกันเด้อค่ะนะเด้อ ไปเลยเด้อ
จ้า จ้าตั้งโต๊ะรอเลยนะคะ
จัดไปค่ะจัดไปจวดจวด
ผักบุ้งเสร็จแล้วแล้วก็น้ำพริกอ่อง
นี่ผักบุ้งแล้วก็นี่น้ำพริกอ่องของเรานะคะ เมนูของเราเช้านี้นะคะ